สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็หลายๆท่านก็คงจะเดินทางกลับนะครับ ภูมิลำเนาตั้งแต่ช่วง ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่สำหรับท่านที่ยัง เดินทางนะครับในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ทุกลัคนาราศีนะครับ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ ก็ถ้าใครพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยก็ดีนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่หาที่ทำความสะอาดมือหรือล้างมือบ่อยๆไม่ได้ก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ช่วยได้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ในช่วงเทศกาลนะครับ วันสงกรานต์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ วันครอบครัวนะครับ แต่หากท่านใดนะครับ ไม่ได้กลับไปที่บ้านนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ อาจจะไหว้พระหรือ กราบพระที่บ้านนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ พระนะครับง่ายๆนะครับ ก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกเดินทางไปหา คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็โทรศัพท์คุยกันก็ได้นะครับ หรืออาจจะ ทำอะไรให้กันดีๆนะครับ ผ่านหลายๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น ช่องทางของโซเชียลมีเดียนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ใช้ตรงนี้นะครับ ในมุมตรงนี้นะครับ ในการที่จะส่งความคิดถึงนะครับสำหรับทุกๆท่าน ก็ขอให้ นะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ แล้วก็เดินทางท่านใดที่ยังต้องเดินทางในวันนี้ หรือวันต่อๆไป แม้กระทั่งจะเป็นเดินทางไปและกลับนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ เช็คเส้นทางก่อนนะครับ ว่าเราต้องผ่านจังหวัดไหนบ้างที่เขาต้องกักตัวนะครับ ยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ปฏิบัติตาม กฎนะครับ ระเบียบนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อช่วยลดนะครับ ความสุ่มเสี่ยงนะครับ ที่จะ ได้รับเชื้อโรคโควิด-19 นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับ สุดท้ายนี้ ทางอาจารย์ก็ไม่มีอะไรนะครับ มากไปกว่าขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ แล้วก็ขอให้เดินทางไปกับโดยสวัสดิภาพนะครับ รวมถึง ปราศจาก โควิด-19 นะครับ แต่จะปราศจากโควิด-19 ได้อย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีระยะห่างกันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ จุดไหนที่มีคนเข้าไปค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ เริ่มแออัดเราก็อย่าเข้าไปณจุดตรงนั้นนะครับเพราะมีโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะทำให้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับโชคดีครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ